พี่อ้อยเชิญนะด้านหน้าเลยครับ พี่อ้อยพี่อ้อย อีกก้าวนึงครับโอเคครับ
ก่อนอื่นขอสวัสดีนะคะ ขอสวัสดีสื่อทุกแขนงนะคะที่ให้ความสนใจกับข่าว ของพี่ คือ รายละเอียดอะไรพี่ให้กับสน ตำรวจไปหมดแล้วค่ะ ก็ ไม่ไม่มีอะไรมากพี่ก็ไม่อยากให้สัมภาษณ์อะไรมากเพราะมันจะเสียรูปคดี แต่ยืนยันว่า ไม่ได้ให้โดยเสน่หาค่ะ ยืนยันค่ะ
สบายใจขึ้นไหมคะหลังจากที่พาตัวเองเข้าสู่กระบวนการ
สบายใจค่ะสบายใจขึ้นรู้สึกดี รู้สึกดีมาก
พี่มีความกังวลอะไรบ้าง
ไม่ไม่มีความกังวลอะไรเลยค่ะไม่มีความกังวลอะไรเลย
เขาได้ติดต่อมาหาบ้างไหมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ติดต่อเลยค่ะไม่ติดต่อไม่อะไรเพราะเรายื่นโนติสให้เขาแล้วให้โอกาสเขา ติดต่อเราเขาก็ไม่ติดต่อมาเราก็เลย ต้อง ทำ
คือที่ผ่านมามีการพยายามที่จะทวงถามเรื่องเงินตลอด ที่ลงทุนไปใช่ไหมคะแต่ว่าเขาติดต่อไม่ได้ใช่ไหมคะ
เขาไม่ติดต่อเราเอง เขาไม่ติดต่อเรามาเอง
ค่ะ
เขาไม่มา หาไม่มาอะไรอย่างเงี้ยไม่ติดต่อเองไม่อะไรเราก็เลยแบบว่าเออมันนานแล้ว มันนานมากแล้วอะไรเงี้ยก็ให้ทนายเดี๋ยวเอารายละเอียดให้ให้คุณทนาย
เวลานานไหมคะพี่อ้อยที่ติดต่อเขาไม่ได้แล้วถึงขั้นแบบตัดสินใจ
ก็หลายเดือนก็หลายเดือนอยู่นะคะหลายเดือนอยู่
ประมาณกี่เดือนพอจะจำได้
อันนี้รายละเอียดนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ให้ให้
เดี๋ยวพูดพูดลึกไม่ได้นะครับ
พี่พี่ทนาย
รู้สึกผิดหวังกับทนายคนดังไหมคะ
รู้สึกใจสลายค่ะขอพูดแค่นี้ค่ะใจสลาย
ทำไมเพราะอะไรถึงใจสลาย
ก็ ก็เมื่อก่อนเคย เคยช่วยเหลือช่วยอะไรทุกอย่างกับการเดินทางท่องเที่ยว เหมือน ดังคนในครอบครัวพี่ค่ะ ค่ะ
จุดแตกหักจริงๆแล้วเป็นเรื่องเงินหรือว่าเรื่องรถนะคะ
ก็ รู้รู้ระแคะระคายค่ะแค่นั้นค่ะ
ระแคะระคายว่ายังไงคะ
ระแคะระคายก็
เดี๋ยวถ้ารายละเอียดในเนื้อหา
รายละเอียดเดี๋ยวให้
ในเนื้อหาไม่ไม่
เนาะพี่ไม่ให้รายละเอียดมากรายละเอียดพี่ให้ตำรวจไปหมดแล้ว
ถามหนึ่งว่าถ้าเขามาเจรจาหรือว่าขอ
ไม่ค่ะไม่ ไม่ค่ะเพราะว่าพี่ ให้ศาลเป็นผู้ตัดสิน
พี่อ้อยครับสอบปากคำสองวันรวมกันแล้วเกือบมากกว่ายี่สิบชั่วโมง
ก็จะต้องให้เพราะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เรื่องละเอียดอ่อนต้อง
ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าจะดำเนินคดี
จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ค่ะ
ไม่มียอมความ
ไม่มีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค
อะไรอะไรครับ
นี่เลย
อะไร
ชมครับนี่คือบรรยากาศสดๆอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ทนายค่อยว่ากันอันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ป้าอ้อยออกมาพูดเพราะว่าค่อนข้างจะชัดเจน